ว้ามาแล้วครับ สวัสดีนะครับ เมื่อกี้เปิดเพิ่งได้ เอส พี มานะครับ กรีดกรีดเลย ต้องรีวิวซะหน่อย โอ้โห น้องมุกมาบอก เอส พี แฮหัวป๋านะครับ เอ่อ เมื่อกี้โคตรดวงนะครับ กดมาเฮียแม่งได้นะครับ คือจริงๆอ่ะ หวังแค่ไอ้นี่ ไอ้เศษ เศษ เอส พี อันนี้นะครับ คือกะได้เศษอ่ะ กูก็พอใจแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งออกป้ายนี้เลย มา เดี๋ยวเรา step เดิมนะครับ เดี๋ยวเราอย่างนี้นะครับ เราจะบังมันไว้นะครับ ก็ โห แม่งจะซ้ำเปล่าวะ โห แม่งโคตรเซ็งเลยอะ ตอนนี้ผมมี สามร้อยหกสิบแปด นะ ต้อง สามร้อยหกสิบเก้า นะ อ่า เอาแล้ว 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 จะเปิดแล้วนะ ไอ้เหี้ยเสียวอะ <laughs> เพราะแม่งเพิ่งซ้ำ เอส พี กำเหลงไป เสียวอะ อย่าซ้ำได้ไหมนะครับ เอ่อ คือถ้ามันซ้ำบ่อยๆ โห แม่งโคตรเซ็งนะครับ อ่ะ กดเลยแล้วนะ เดี๋ยวก่อน ให้มันหมุนหมุนลุ้นๆกัน เดี๋ยวก่อนนะ ให้มันแบบ เอาไอ้ข้ามเนี่ย อ่ะ อย่างนี้ โอเค โอเค เปิดเอาเลิกเอาชัยก่อนนะครับ และเรามารุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบังไว้นะครับ ผมจะไม่เห็นนะครับ เอามาใกล้ๆก่อน เฮีย เสียว ใช้ เอ้ย เปิดแล้ว กูเปิดแล้ว กูเปิดแล้ว อ <laughs> อกตัวไหนวะ เหี้ยเอ้ย สัตว์ มองไม่เห็น มองไม่เห็น อ่า โอเค ดูแบบลุ้นมากไปปะ เอ้ย มองไม่เห็น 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 สามร้อยเท่าไหร่ เอ้ย อ่า มีกลมๆ แม่งเก้าหรือแปด เก้าหรือแปด เก้าหรือแปด โห แม่งมีกองแช่งอ่ะ ผมเชื่อเลย แม่งมีกองแช่งอ่ะ ฮึบ เก้าป่ะ โอ้โห เยียบ แปดป่ะวะ โห แปดแน่เลยเนี่ย โอ้โห เหี้ยซ้ำครับ พี่น้อง โอ้โห แม่งอย่างเซ็งอ่ะ แม่งยังซ้ำอีกไอ้สัส โอ้โห พระเจ้า โอ้โห เนี่ยเพิ่งเปิดไปซ้ำ ซ้ำอีกแล้ว โอ้โหน้ำตาไหลลินนะครับโอ้โหแม่ง ไม่รู้จะพูดว่าอะไร โอ้โหไอ้เหี้ยซ้ำ ไอ้สัตว์เอ้ยซ้ำว่ะไอ้เหี้ย เอ้ย โอ้แม่งโหดร้ายว่ะ โอ้อึ้งเลยอะมึนเลยอะ นี่ก็ซ้ำนะดูนะวันที่ยี่สิบ นี่ผมก็เพิ่งได้ม้าเฉียวมาเนี่ย เฮ้ยวันที่สิบแปดซ้ำอีก โอ้โหมึงแม่งให้กูสักตัวสองตัวก็ไม่ได้ หาเอ้ย <laughs> อุ้ยกายจ้ะ เศร้า อ่ะก็ เรียกว่าอะไร คือ โอ้โหแม่งอย่างเซ็งเลยว่ะโหแม่งโคตรเซ็งเลยอะแบบ โอ้น้ำตาจะไหลคือแม่งซ้ำเยอะมากอะ โอ้โหเย้ย ไปต่อไม่ถูกเลยเนี่ย ถึงกับมึนเลยอะ โอ้ยแม่งโคตรหมดความมั่นใจนะครับบอกเลยว่าแม่งหมดความมั่นใจมากเพราะว่าอันนี้เหลือเหลือเศษอีกอันหนึ่งเนี่ยคือ โหเปิดเดี๋ยวแม่งซ้ำอีกนี่แม่งบรรลัยบรรลัยหนักเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือ แม่งโหโคตรเซ็งอ่ะ คือ คือแม่งซ้ำแบบประมาณ กี่ตัวแล้วเนี่ยอ่ะอย่างในวันนี้สองมันมีผมซ้ำโซมาเอียนสามริบองริบอง เอส พี สี่นะครับแล้วก่อนหน้านั้นแม่งซ้ำอีกสองตัวผมตีให้ตีต่ำนะผมซ้ำประมาณหกถ้าตีตีสูงนะผมซ้ำแปด นะครับคือ คือแม่งเซ็งเซ็งมากเลยเนี่ย ฟังอย่างน้ำเสียงผมนี่คือแบบโหแม่งออกเสียงอ่ะคือ คือโอ้โหเย้ยตัวอื่นก็ได้ เตียวหุยก็ได้ <laughs> คือเล่นมาตั้งนานเนี่ยอยากมีห้ามปลุกบ้าง นะครับซินเซียอิงก็ได้โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยซ้ำไอ้ชิบหาย โอ้โห โหแม่งอย่างเซ็ง โอ้โห เย้ย มึงหล่นมาก่อน แป๊บหนึ่งก็ได้เนาะ อุ้ยกายหาเอ้ย ออกเตียวหุยแม่งหาละ โอ้โห แม่งโคตรเซ็งเลยว่ะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ ใครที่มี เอส พี เยอะๆก็ต้องระวังนะครับ คือแม่งเรื่องของดวงนะครับ นี่ขนาดแม่งบอกแม่งปรับเรทซ้ำน้อยแล้วเนี่ย เฮ้ย กลัวหนีวาก็ได้ อ้วนเซียวก็ได้ แถวบนเนี่ยออกตัวไหนก็ได้ โอ้ แม่ง โอ้ สุดๆนะครับ ก็ ดูไว้เพื่อการศึกษานะครับ ก็อย่าไป คาดหวังกับมันถึง ถึงแม้จะหวังมากก็ตามนะครับ ก็ โอ้ จบไปนะครับ กิจนี้แม่ง เฮ้ย ได้จิต สามพัน นะครับ โอเค ก็จบประมาณเท่านี้นะครับ รีวิวสั้นๆ ร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ผลก็ตามที่เห็นนะครับ โอเค เท่านี้นะครับ กู๊ดไนท์แล้ว ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ